สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีนะ ยามเช้าพี่น้องจ๋า บรรยากาศเย็นเบาๆ เนาะ มื้อนี้บ่ค่อยมีหมอกเท่าใด หมอกบางๆ แต่ว่าก็หนาวอยู่ แต่พอสายๆ มาว่าลมเด้บัดนี้ ลมหนาวอากาศเย็น บรรยากาศทุ่งนายามเช้า ตื่นเช้ามาก็สิได้ยินเสียงตอกโป่ง บ้านนั่นบ้านนี่ เมื่อคืนนี่ฝนตก แต่ว่าตกบ่แฮง ช่วงค่ำ ตกลงมาซุ่มหน่อยๆ เริ่มเข้าสู่ฤดูแล้งแล้วเนาะ ตอเฟืองก็แห้งๆ ตื่นเช้ามาก็ปล่อยงัวออกจากคอกจากหลัก ตะเว็นกำลังขึ้นเนาะ ตอนนี้ 6 โมง 18 นาที ส่วนใหญ่เขาเจ้าก็เกี่ยวข้าวแล้วเบิดแล้ว ปล่อยงัวปล่อยควายได้ บ่ได้เลี้ยงพี่น้อง บ้านบ่าวหมี หน้าแล้งบ่ได้เลี้ยง ปล่อยธรรมชาติ ตื่นเช้ามาก็ปล่อยลงท่ง ค่ำมาแล้วก็ผูกไว้ มันก็บ่ได้ไปไกลดอก มันก็อยู่แถวบริเวณใกล้ๆ ค่ำมาแล้วมันก็มา ดอกผักกะแยง ช่างมาแก้ไขอีกแล้วพี่น้อง น้ำล้นพะนะ อันหม่องเพิ่นอันใส่อันท่อ PVC ไว้นะ บ่ไหลบ่ล้นออก เออ มันล้นออกทางอันนี้มันต่ำกว่า ก็เลยมาปรับขึ้นให้มันสูงอีก แก้ไขอีกแล้ว
แก้บ่หลายพี่น้อง มันบ่ได้จับระดับ
แต่ว่าน้ำอันนี้มันสิไหลแฮงกว่าด้านล่างเนาะ ด้านล่างมัน ด้านบนนะมันดันจากอันปั๊มน้ำ ด้านล่างมันไหลธรรมชาติ มันก็เลยช้ากว่า บัดทีนี้เวลาน้ำหลายมันก็เต็มมันก็ล้น ตอนแรกน่ะเพิ่นเฮ็ดท่อไว้ว่า
ท่อระบายมัน
เออ สิให้มันล้นลงท่อ ท่อก็
มันก็ออกอยู่ แต่ว่ามันก็ออกบ่แฮง
ก็คือว่าน้ำมันแฮง แฮงกว่าเนาะ มันก็ล้นแฮง
ออกลอกตลอด
ตะเว็นเริ่มขึ้นแล้วท่านผู้ชม ข้าวโพดเริ่มเขียวแล้ว ข้าวโพดยายรวย ส่วนใหญ่ก็งาม ต้นหอม หอมแดงเนาะ มันสิใหญ่ไว หมากกระเจี๊ยบ อันนี้ปลูกฟักทอง ปีแล้วปลูกแตงโมใส่ ฟักทอง หลุมละสามต้น อันนี้นะมะเขือเนาะ กำลังงาม แต่ว่ามะเขือมันกินดนอยู่เป็นปี คันต้นมันบ่ตายก่อน บ่หึมน้ำ ฟักทองเป็นประเภทเครือ มันก็สิลามเครือไป แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดข้าง ก็ลามไปตามดิน เบิ่งแหน่ แถวข้างฮั้วแม่นเบิด ตื่นมาค่ำมาก็อยู่กับฮั้วกับสวน บ่แม่นว่าปลูกไว้แล้วได้กินโลดเด้ ต้องดูแล เอาใจใส่ บ่ว่าจะเป็นรดน้ำ ใส่ปุ๋ย หลักๆ ก็ใส่ปุ๋ยคอกพี่น้อง กำลังแตก อันนี้ปลูกฟักทองเบิดเลย ยายบุญหดแต่เช้า เวลาเขาเจ้าหดสิหดยามมื้อเช้า เพราะสายๆ มันสิมีแสงแดด หดยามมื้อเช้ากับช่วงยามมื้อแลง ช่วงค่ำๆ ตะเว็นเริ่มสิตกประมาณนั้นเนาะ บวบบ่าวหมีนะปลูกสองรอบแล้ว ปลูกรอบแรกบ่ออก ออกบ่กี่ต้น ปลูกรอบสองอีก แต่ว่าออกเบิดแล้ว ปลูกผิดวิธี เขาเจ้าต้องตัดเม็ดมัน แล้วก็แช่น้ำ จั่งมาปลูกมันจั่งออก อันนี้มักแตง แตงกวา อันนี้กะหล่ำดอกเนาะ ลองปลูกเบิ่ง มันสิออกดอกบ่ แต่ว่าเห็นอันเขตอื่นเขาเจ้าก็ปลูกขายเด้ กะหล่ำดอก โลละ 20 บาท กะหล่ำดอก กะหล่ำปีก็ว่าสิปลูก หว่านไปแล้วบ่ออก กำลังหว่านใหม่อีก แต่ว่ากะหล่ำปีน่ะหัวใหญ่อยู่ ปลูกซุปี หัวละครึ่งโล หัวละโลได้อยู่เนาะ เพราะว่าช่วงต้นปีแบบนี้อากาศมันหนาวมันเย็นอยู่ ปลูกใหญ่ อันนี้ของนางอำมาลา สมุนไพรใส่ต้มไก่ แต่ว่าลุงเลินสายๆ มาเพิ่นก็ไปทำงาน งานที่สอง งานแรกแล้วไปแล้ว ทำบ้าน งานที่สามยังบ่ทันได้ไปเฮ็ด เขาเจ้าจองไว้
อยากให้จดรายละเอียดให้ สั่ง สั่งนี่ว่าบ่เพิ่มให้ สั่งคงบ่ทันมาเฮ็ด
แต่หน้าแล้งเพิ่นก็งานหลายอยู่ ผักยายรุ่น แต่ว่าผักประเภทนี้นะใหญ่ไวแป๊บเดียว ย่านแต่กินนำบ่ทัน วันอาทิตย์เพิ่นก็เก็บขายอยู่ แตงกวา ตื่นเช้ามาก็อยู่กับสวนผัก อยู่กับพืชผลการเกษตร ก็สิมีความสุขอยู่กับธรรมชาตินะท่านผู้ชม แดดเริ่มออกแล้ว ผักชี หมากถั่วเพิ่นน่ะขึ้นค้างแล้ว ผักกาด มะเขือเทศ อันนี้เขาเอิ้นว่าหมากสก๊อตเนาะ เริ่มแล้วก็สิออกลูก ใกล้แล้ว กำลังออกดอก อันนี้ฟักทองของยายรุ่น ข้าวโพด แต่ว่าปีนี้ก็สิง่ายกว่าปีที่แล้วอยู่ หนึ่ง มีแท็งก์น้ำ สอง ปลูกระบบแบบปล่อยน้ำเข้าเนาะ คือข้าวโพดจั่งซี้ บ่ได้หิ้วหด ก็สบายอยู่ ก็ประหยัดแรง ประหยัดต้นทุน อีกอย่างมันก็ปลูกได้หลายพร้อม ถ้าเฮ็ดเป็นหลุมมันได้หน่อยเด้ อันนี้ก็หลายร้อยต้นเนาะ ข้าวโพดกำลังเขียว กลางเว็นก็พากันมาอยู่ตูบหลังนี่ล่ะ อยู่สวน พี่น้องจ๋า ได้มาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี บรรยากาศยามเช้า ทุ่งนาที่บ้านเรา อยู่กับธรรมชาติ อากาศเย็นๆ